สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับออมีนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของค่าพารามิเตอร์ที่อยู่ในโปรแกรมตัดต่อต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Premiere Pro หรือว่า After Effects หรือโปรแกรมตัดต่ออื่นๆนะครับ ก็เป็นค่าที่ใช้ในการขยับ motion ของ Object หรือว่าวัตถุต่างๆที่อยู่ในคลิปนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันเลย ก็จากคลิปที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็เป็นคลิปที่เราได้ นำไปใช้งานจริงๆนะครับ ก็เป็นการแข่งขันทักษะมัธยมนะครับ ROV นั่นเองนะครับ ก็ ในส่วนต่อมาที่เราจะมาดูกันนะครับ ในเรื่องของค่าพารามิเตอร์นะครับของ การตัดต่อ motion หรือว่าพวกคลิปวิดีโอต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มดูนะครับจากการ เปิด transform นะครับ ก็จะเป็นค่าพารามิเตอร์ต่างๆ ตามนี้เลยเดี๋ยวอาจจะดูยากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดเป็นอีกหน้าหนึ่งให้ดูแล้วกันนะครับ เป็นในส่วนของการขยับนะครับ ขยับเพชรนะครับ ซึ่งจากค่าเดิมเนี่ยก็ตัวเพชรมันมีการหมุนใช่ไหมครับ แต่ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตรีค่าพารามิเตอร์ใหม่แล้วกัน นะครับตัวเพชรก็จะอยู่กับที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูจากค่าพารามิเตอร์แรกนะครับ ก็คือ anchor point นะครับ หรือคือการปรับแกนกลางของ Object นั่นเองนะครับ ซึ่งสำหรับการปรับแกนกลางของ Object เนี่ย อยู่ในส่วนของ anchor ใช่ไหมครับ เราก็สามารถที่จะปรับแกนมันได้เลยนะครับ แกนแนวนอนนะครับ แล้วก็พวกแกนอันนี้แกนลึกนะครับ อันนี้แกนแนวตั้งนั่นเองนะครับ เราก็สามารถที่จะปรับได้เลย ซึ่งมันจะมีผลกับอะไรนะครับ มันจะมีผลกับตอนที่เรา ใช้ พวก rotation นั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็จะหมุนตามแกนตรงกลางนะครับ เพชรก็จะอยู่ในลักษณะนี้ ก็คือมันจะไม่หมุนกับตัวของมันเองนั่นเองนะครับขออนุญาตรีใหม่แล้วกัน ซึ่งส่วนของ anchor point เนี่ยก็ขอ ไม่ได้ไปปรับอะไรเพิ่มเติมนะครับก็คือเหมือนปรับให้ดูเฉยๆนะครับในส่วนของการปรับแกนกลางนะครับ สำหรับค่าต่อมาอันนี้เราจะได้ใช้แล้วนะครับ ก็คือในส่วนของ position หรือว่าตำแหน่งนั่นเองนะครับ ในส่วนของ position เนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะปรับแกนเคลื่อนที่มันได้เลยนะครับ นี่เคลื่อนที่ในแนวนอนนะครับ อันนี้เคลื่อนที่ในแนวตั้งนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นเคลื่อนที่ในแนวลึกนั่นเองนะครับ ก็จะเป็น3แกน ซึ่งตัวเพชรนี้มันเป็นโมเดลนะครับ ใน Adobe 2024 มันสามารถใส่โมเดลมาได้แล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำการ ขยับเพชรดูนะครับ โดยเราจะเริ่มทำการกด Animation นะครับ ก็คือกดตัวจับนาฬิกาตรงนี้ เอาสักประมาณ 6 วิแล้วกันนะครับ แล้วก็ให้มันขยับมาทางขวาก็ได้ ประมาณนี้นะครับ ตัวเพชรมันก็จะทำการขยับ motion มาทางขวานะครับ แบบนี้เลย โอเคนะครับ ก็ง่ายๆอย่างนี้เลย นะครับ สำหรับตัวต่อมาก็จะเป็นในส่วนของสเกลนะครับหรือคือ คีย์ลัดจะเป็นตัว S นะครับเมื่อกี้ลืมบอกว่า position เป็นตัว P นั่นเอง ซึ่งก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ กด Shift แล้วก็คีย์ลัด S นะครับ ส่วนของสเกลหรือคือ ขนาดนั่นเอง ซึ่งเอาจริงเราสามารถปรับขนาดได้ตามต้องการเลยไม่ว่าจะเป็น แนวตั้งแนวนอนนะครับ แนวตั้ง แนวลึกเหมือนกันเลยนะครับ ขยับสเกล แต่ว่าเราจะขยับให้มันพร้อมกัน เราก็จะต้องกดตรงนี้ด้วยนั่นเอง นะครับ เพื่อเชื่อมทั้ง3แกนให้มันเท่ากันนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มทำการขยับสเกลนะครับ เราก็จะ เราหดก่อนดีกว่าเราหดก่อนนะครับ แล้วก็ ตอนมาอยู่ทางขวานี้เราก็จะทำการขยายสเกลมันขึ้นมานะครับ เพิ่มขนาดมันขึ้นมา สิ่งที่ได้นะครับ ก็จะเป็นการค่อยๆเพิ่มขนาดมันขึ้นมานั่นเอง นะครับ พร้อมกับเคลื่อนมาด้วย เพราะว่าตัวนี้เราปรับไปแล้ว2แกนใช่ไหมครับ เราปรับไปแล้ว2ค่านั่นเอง นะครับ ค่าต่อมาก็คือจะเป็นในส่วนของ orientation นะครับ orientation คืออะไรนะครับ orientation มันเหมือนเป็นการ กลับด้านเฉยๆนะครับ เป็นการกลับด้านนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่การหมุนนะครับ แต่มันเป็นการกลับด้าน ซึ่งถามว่า เราสามารถที่จะ ใช้ตรงนี้ในการหมุนได้ไหมก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ แบบว่า ปรับ แอนิเมชันแล้วก็ให้มันหมุนนะครับ แต่มันจะเป็นหมุนแบบ <coughs> มันจะเป็นหมุนแบบ <coughs> ไม่ได้หมุนเป็นรอบนะครับ ก็คือหมุนตามที่เราปรับนั่นเอง ซึ่งมันอาจจะแตกต่างจาก rotation นิดนึงนะครับ เราก็ให้มันอยู่ทรงเดิมแล้วกัน มีเอียงนิดนึงเดี๋ยวปรับให้มันตั้งก่อน โอเคนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูส่วนของ rotation นะครับ rotation ตรงนี้ก็จะมีทั้งแกน x แกน y แล้วก็แกน z เลยก็คือเป็น3แกนของโมเดลนั่นเองนะครับ ซึ่งเราจะขอหมุนในส่วนของ แกน y แล้วกันนะครับ เราจะกลิ้งกลิ้งหลุนๆมันมานะครับ สำหรับแกน y นะครับตัวเลขข้างหน้าเนี่ยจะเป็นจำนวนรอบนะครับ ส่วนในข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นองศา นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการ ทำ motion ให้กับมันนะครับ ก็จาก0รอบนะครับ เราจะ เพิ่มมันมาสัก2รอบแล้วกัน ก็คือจะหมุน360องศากลิ้ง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 มาเลยนั่นเอง นะครับ จำนวน2รอบ สิ่งที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันก็จะกลิ้งมาทั้งหมด2รอบ แล้วก็มาหยุดที่6วิที่เราตั้งไว้นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ ต่อมาค่าสุดท้ายครับก็คือ opacity นั่นเองก็คือ ค่าความจะเรียกว่าอะไรค่าความจางความชัดของมันนะครับ ซึ่งเราแน่นอน เราสามารถปรับมันได้เป็น0เลยนะครับ opacity 0ซึ่ง opacity เนี่ยก็ใช้ในการ fade วิดีโอด้วยนั่นเองนะครับครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับในเรื่องของค่าพารามิเตอร์นะครับในโปรแกรมต่างๆ พวกโปรแกรมตัดต่อต่างๆนะครับ พวก After Effects หรือว่าPremiere Pro นะครับในการปรับค่า Motion นะครับ ก็สำหรับความรู้นี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับ ช่อง PM Tech ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ